มาดูเรื่องของการคืนความสุขบ้างค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมามีกิจกรรมคืนความสุข เรื่องของดนตรีในสวนนะคะ ที่จัดขึ้นโดยกรมประชาสัมพันธ์ เมื่อวานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วค่ะ บรรยากาศความสนุกสนานเป็นอย่างไร ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
การร้องเล่นเต้นรำประจำทั้งสี่ภาคของไทยที่ถูกนำมาไว้ในกิจกรรมดนตรีในสวนเรียกได้ว่าการร้องเล่นเต้นรำแบบนี้เป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนไม่น้อยเลยทีเดียว นี่เป็นบรรยากาศการคืนความสุขตามนโยบายของคสช.ผ่านกิจกรรมดนตรีในสวนเป็นครั้งที่ สิบสาม ที่จัดขึ้นบนความตั้งใจอย่างพร้อมเพรียงที่กรมประชาสัมพันธ์ต้องการให้คนทั้งประเทศซึมซับบรรยากาศการท่องเที่ยวทั้งสี่ภาคของประเทศไทยไม่เพียงเท่านั้นยังสอดแทรกการอนุรักษ์การท่องเที่ยวในประเทศไทยไว้อีกด้วย
กินหน่อยได้ไหม เพราะว่าวันนี้เราคืนความสุขให้กับประชาชน โดยการนำผู้ฟังเนี่ยผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวสี่ภาค ไปเที่ยวทั่วไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางก็ตาม ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะครับ ซึ่งนำเสนอการเที่ยวโดยใช้เพลงเป็นสื่อนำไป
อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เชื่อว่าการที่คนไทยเที่ยวเมืองไทยถือเป็นการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในสังคม ครอบครัวและหมู่คนรู้จัก เพราะการเยี่ยมเยือนเป็นเสมือนการส่งความสุขให้แก่กันและกัน
แน่นอนครับในการที่จะไปท่องเที่ยวเมืองไทยมันเป็นดินแดนแห่งความสุขแห่งความสงบความสวยงาม เพราะฉะนั้นคนไทยเรามาเที่ยวไทยกัน แล้วไปเยี่ยมเยือนพี่น้องที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆ มันเป็นความสุขที่อยากจะเรียนว่าเราสุขกันในประเทศไทยนี่แหละครับ ก็คงไม่มีที่ใดที่จะมีความสุขเท่าเมืองไทยแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยไม่มีประเทศใดที่จะมีความสุขเท่าประเทศไทยแล้วครับ
การแสดงบนเวทีในสัปดาห์นี้บอกเล่าความเป็นคนไทยในแต่ละภาคโดยเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงและเพลงสากลเป็นจำนวนมากที่ชี้ให้เห็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาคที่มีความหลากหลายแต่ก็สามารถหลอมรวมกันได้อย่างลงตัว และในครั้งนี้ได้รวบรวมศิลปินอาวุโสไว้เป็นจำนวนมากที่มาร่วมแสดงบนเวทีอาทิวงจันทร์ไพโรจน์สมศรีม่วงสอนเขียวนันทวันเมฆใหญ่ซึ่งต่างเชื่อว่าดนตรีจะช่วยบำบัดความทุกข์ของคนไทยได้
ก็เหมือนกับดนตรีบำบัดนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยคนก็มีความสุขแล้วก็รักษาโรคได้นะคะ แล้วก็วงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าแน่น แล้วก็ทำให้เราอยากร้องนะใครได้ยินวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ก็อยากจะร้องด้วยอ่ะค่ะค่ะแน่นอนทุกคนเนี่ยนะคะต้องมีความสุขแน่ๆไม่งั้นทุกวันพฤหัสคงไม่มาชุมนุมกันมากมายขนาดนี้ แล้วก็อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมนะคะว่ากรมประชาสัมพันธ์จัดอะไรก็อยากให้มาสนับสนุน
กรมประชาสัมพันธ์จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมดนตรีในสวนทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกาที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์และสามารถรับชมบันทึกการแสดงสดได้ทุกวันพุธเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหลังรายการห้องข่าว NBT เป็นต้นไป